ปรบมือหน่อยสิครับทุกคน
자, 박 수 첫 번째 코너 이제 시작해 볼게 요.
วันนี้เบาไม่ได้นะ อย่าให้เงียบเหงานะฮะทุกคน คืออย่างนี้ฮะ จะสอนแสลงภาษาไทยอ่ะ ก็สอนธรรมดาไม่ได้ ต้องสอนผ่านเกมสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
그 냥 가르쳐드리면 재미가 없을 것 같아서 저희가 게임을 조금 준비를 해드렸어요.
วิธีการคือเราจะมีรูปนะครับ เป็นรูปภาพที่เกิดขึ้นจากในซีรีส์ของพวกคุณเนี่ยมาให้ดู คุณจะได้รับคำศัพท์ภาษาไทยสองคำ
ค่ะ
คุณฟังศัพท์ภาษาไทยแล้ว คุณคิดว่าศัพท์คำนี้คำไหนหนึ่งในสองนี้คำไหนเหมาะกับรูปนี้ที่สุด
저희가 경성 크리처의 스틸 이미지 지금 보시면은 한 장면씩 사진이 준비가 되어 있는데 한 장면 아래에 태국어가 두 단어가 있을 거예요. 근데 둘 다 슬랭이에요. 태국어 슬랭. 그래서 우리 MC 분이 이 사진을 보고 그 슬랭을 한 번씩 한 번씩 읽어드릴 거예요. 하지만 두 배우님은 어떤 뜻인지 모르시겠죠? 들으시고 그냥 그 느낌으로 이 사진과 어울리는 슬랭은 어떤 슬랭이실지 맞추는 그런 시간입니다.
아, 네, 알겠습니다.
ได้เลยครับ
เราจะไม่บอกความหมายนะฮะของคำศัพท์
절대 저 희가 네, 뜻은 처음부터 얘기해주지 않을 거예요.
네네.
네.ได้เลยครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพแรกเลยครับ
준비 됐으면 첫 번째 사진 같이 보시겠습니다.
นี่คือภาพแรกภาพนี้จะให้คุณ
첫 번째 사진이에 요.
parkseojoon เป็นคนเลือกคำนะครับ
첫 번째 거는 우리 박서준 씨가 들으시고 선택하시면 되는데
คำแรกคือคำว่า ปังมาก
첫 번째 단어 ปังมาก
ปังมาก
ใช่ใช่
맞아 요.
ปังมาก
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 พวกคำแสดงพวกนี้มันมีความหมายที่พิเศษอยู่แล้ว แต่ถ้าใส่เสียงลงไปเพิ่มเข้าไปอีก มันจะรู้สึกพิเศษกว่านั้น
근데 이 단어 자체로도 정말 좋은 뜻을 가지고 있는데 이게 감정을 실어서 얘기하면 더욱 더 배가 되거든요. 그 뜻이.
ปังมาก ไหวไหมฮะ ไหวไหม
가능하시겠어요? 빵
ปังมาก
감정을 실어서 빵.
이 말은 뭔가 잘못된 것 같은.
ผมว่าคำนี้มันคือผิดนะ คือยังไงไม่รู้มีความรู้สึกว่ามันคือผิดอ่ะ
หรอหรอ ไม่ผิดไม่ผิดอ่ะถ้าเสียงนี้ไม่ได้
아닐 수도 있잖아요. 아닐 수도 있잖아 요.
ปังมาก
이런 느낌은 어때요?
ปังมาก
아! 네, 맞 아요.
สุดยอดสุดยอด
이렇 게 감정 을 실어 서.
คำที่สองคือคำว่า ตัวตึง
두 번째 거는
ตัวตึง
ตัวตึง ตัวตึง
ตัวตึง ตัวตึง
ใช่ฮะ
맞아요, 맞아요. ตึง
ตัวตึง
ตัวตึง
ใช่ฮะ ต้องทำหน้าไปด้วยจะได้ feel มาก
표정도 있어야 돼요. 감정을 실어서.
ตัวตึง ลองดูสิฮะ
가능하실까요?
ตัวตึง
คุณคิดว่ารูปนี้จากซีรีส์ของคุณคำไหนเหมาะกับรูปนี้ที่สุดฮะ
자, 그러면
คุณพักซอจุนฮะ
첫 번째 슬랭, 두 번째 슬랭 들어보셨잖아요.
ปังมากหรือตัวตึง
지 금 우 리 이 장면, 이 스틸 이미지와 어울리는 슬랭은 첫 번째 걸까요? 두 번째 걸까요?
없는 것 같은데?
ผมว่าไม่มีนะ ไม่มีคำตอบ
มี
아니, 있어 요, 있 어요.
ต้องมีสักคำหนึ่งขอให้เลือกให้หน่อยได้ไหมฮะ
있어 요.진 짜로 있어요. 하나만 선택해 주시기 바랄게요.
오, 오, ปังมาก
ได้ไหมคำนี้เหมาะกับรูปไหมเหมาะนะได้งั้นจะอธิบายความหมายของคำว่าปังมาก
자, ปังมาก 또 너무너무 어울리는 슬랭을 또 선택해 주셨어요. 자, 어떤 뜻인지 설명을 조금 드릴게요.ครับ
네.
ปังมากคือดีมาก very good
정말 대 박이 다.
สุดยอด
Very good.
와, 진 짜 대 박이 다.
ใช่ฮะ
Very good.
แต่ถ้าอยู่เมืองไทยคุณต้องบอกปังมาก
태 국에서 는 ปังมาก이라고 해주세요.
오.
อย่างเช่นแฟนๆที่มาในวันนี้อุ้ยมากันเยอะปังมาก
와, 팬 분들 오늘 진짜 많이 오셨다. 정말 대박이다. ปังมาก 이렇게 쓰셔도 돼요.
아.
ครับรูปนี้ก็เลยเป็นปังมาก
네, 그 래서 이 사진은 ปังมาก
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่านี่คือจากฉากไหนซีนไหนเอางี้ดีกว่าในฐานะที่คุณเล่นเรื่องนี้นะฮะรูปนี้เป็นรูปที่มาจากฉากไหนซีนไหนตอนไหน
자, 그러 면
EP ไหนและนาทีที่เท่าไหร่ฮะ
자, 장태산 역을 연기해주신 배우님으로서 자, 이 장면은 몇 화에 몇 분 몇 초에 나오는 장면일까요?
เชิญฮะปรบมือหน่อยแล้วปรบมือให้เขาหน่อยแล้วเชิญฮะ
박 수! 몇 화에 몇 분 몇 초? EP ไหนใช่ไหมคะแล้วก็กี่
EP ไหน นาทีที่เท่าไหร่ที่เราจะได้ดูตรงนี้ฉากนี้
네 몇 분 몇 초 면 아, 이 장면이 나옵니다.
1부에
EP แรก
EP แรก
내일 확인하세요.
และกี่นาทีกี่วิไปเจอกันพรุ่งนี้
ถ้าอย่างนั้นฉากนี้คือฉากอะไรฮะคุณพักซอจุน
<laughs> 어 떤 장면이었는지 설명 부탁드릴 수 있을까요?
ปังมาก
เป็นฉากที่ปังมาก
ปังมาก
หมายความว่าให้ไปรอดูในซีรีส์ก็แล้วกันพรุ่งนี้พร้อมกันนะครับ
내 일 다 같이 보시면 되겠습니다.
คุณ hansohee ฮะเหมือนคุณอยากจะเล่น